อันนี้คือ ผงพรายกุมารนะครับแต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อกายาศาสตร์อันนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของเนื้อกายาศาสตร์นะครับเนื้อกายาศาสตร์เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อที่ เป็นผงน้ำมัน เป็นเนื้อที่อัปเกรดการการ การดูแลรักษาเนื้อให้มีความรู้สึกว่าแข็งแรงหนึบนุ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญของหลวงปู่ทิมนะครับนะวัดละหารไร่นะครับเดี๋ยวดูข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยรู้นะสังเกตนะครับว่าพระเนี่ยจะเป็นเนื้อผงน้ำมัน นะครับเห็นไหมเป็นน้ำมันเลยนะครับเป็นน้ำมัน ผมเองเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะเอ๊ะพระไม่คม นะพระเนี่ยติดน้ำมันเนื้อไม่เหมือนกันเลยนะครับอย่าทิ้งนะ ไอเฮียผมท่านนี้เนี่ยแต่ก่อนมีเป็นสิบองค์นะนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมบอกให้มีเป็นสิบองค์นะนะครับสมัยก่อนเนี่ยขายไปองค์หนึ่งไม่กี่หมื่นบาทเพราะคิดว่า เป็นเนื้อที่ไม่นิยมนะครับนะผมก็เช่าเฮียเขามาหลายองค์นะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากแต่ช่วงหลังๆนี่องค์หนึ่งหลายแสนบาททั้งทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีแบบว่าองค์หนึ่งหลายหมื่นนะฮะอันนี้เนี่ยด้านข้างเราจะสังเกตเลยว่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อแบบผงน้ำมันอย่าละทิ้งนะผมเช่าลูกค้าองค์หนึ่งหลักแสนเนี่ยลูกค้าบางครั้งงงนะสมัยก่อนไม่เล่นกันนะผมบอกให้นี่ นะให้สังเกตเนื้อน้ำมันสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ มีเห็นไหม เม็ดผงอยู่ตามเนื้อด้านในเห็นไหมครับเหมือนเป็นวุ้นน่ะเหมือนเป็นวุ้นวุ้นอย่างเงี้ยนะเป็นวุ้นวุ้นเม็ดขาวๆวุ้นวุ้นเม็ดขาวๆวุ้นวุ้นแบบนี้ผมบอกให้เลยว่า เป็นเนื้อกระยาสารท พระเนี่ยจะไม่ได้คมแน่นปักนะแต่ผมบอกให้เลยว่าพระเนี่ยมีเนื้อเป็นเอกลักษณ์เหมือนเนื้อแบบกระยาสารทจริงๆนะนะครับเนาะเพราะฉะนั้นด้านหลังส่วนใหญ่เนี่ยมียันก็มีนะลางๆไม่มีก็มีนะครับคือเนื้อเนี่ยเขามีความนะหดย่นนะเป็นเอกลักษณ์เลยของเขาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยเห็นไหมครับว่าเนี่ยสังเกตนะต้องมีเม็ดขาวๆนะ หลายแสนนะ นี่ นะครับ เห็นไหม สังเกตนะอย่าไปทิ้งนะครับนะไม่ได้ไปทิ้งหมายถึงทิ้งขว้างนะอย่าไปละทิ้งความสนใจนะครับนะเพราะนั้นท่านเองก็ต้องดูให้ดีนะครับนะสำคัญมากเห็นไหม อันนี้มีเส้นเกษาด้วยนะสุดยอดเลยอะนะครับองค์นี้เนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ผ่านการใช้นะครับนะบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้เป็นพระที่มีความสมบูรณ์ดีนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับเนื้อ เขาเป็นลักษณะแบบเหมือนกับติดน้ำมันนะเนื้อกายศาสตร์เออฟังแล้วมันก็จริงนะเนื้อเนี่ยสีคล้ายๆกายศาสตร์เนื้อแบบน้ำมันน้ำมันน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บหน่อยแล้วก็มีเม็ดนะถ้าถ้าเป็นกายศาสตร์ก็เป็นถั่วนะเป็นเม็ดเป็นเม็ดถั่วเป็นเม็ดขาวๆขาวๆเป็นเม็ดถั่วเออเหมือนกายศาสตร์จริงๆนะผมเองเออคนคิดชื่อก็โอเคเนาะ ทำให้เราเข้าใจง่ายอ่ะ ทำให้เราแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ดูแล้วเข้าใจมากขึ้นทำความเข้าใจ ได้ง่ายนะครับนะโอเคเห็นไหมเนื้อหา เดี๋ยวธรรมชาติเนี่ยมันจะต้องมีความเหี่ยวย่นนะ จะมีความเหี่ยวย่น นะครับ เห็นไหมเห็นไหมนี่ ดูเนื้อท่านเห็นไหมครับดูเนื้อเห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โห เห็นไหมด้านในเป็นแบบน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับนี่เนื้อแบบอย่างนี้ดูง่ายๆเลยนะ สังเกตนะครับเวลาทองเนี่ยเดิมๆเนี่ยนะพวกเนื้อน้ำมันเนี่ยนะมันจะปุดขึ้นมาเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยอย่างนี้เดิมเลยดูง่ายเลยธรรมชาติดี นะครับเห็นไหมเนี่ยปุดๆแบบเนี้ยแท้เลยอันนี้คือธรรมชาตินะครับคือผ่านมาหลายสิบปีใช่ไหมเนี่ยเนื้อเนี่ยมันมีปฏิกิริยาในการผุดบ้างในการปูดบ้างหดบ้างนะก็ทำให้มันปะทุขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเก๊เนี่ยทำไม่เหมือนนะครับแบบนี้ผมบอกให้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆในการดู นะครับ เห็นไหม ดูง่ายๆเลยนะครับด้านข้าง
มีฝังตะกรุดเปล่าครับ
อะไรนะ
มีฝังตะกรุดเปล่าครับ
อันนี้ไม่มีครับอันนี้ไม่มีนะครับนะเนื้อกายศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่มีนะ นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับเป็นน้ำมันน้ำมันเลยเห็นไหมแล้วก็มีผงอยู่ข้างใน นะการผสมเนี่ยเห็นไหมเนื้อจะขึ้นเป็นตัวหนอนตัวหนอนเลยเห็นไหมย่นย่นเห็นไหมอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับเห็นไหมเป็นย่นย่นเป็นตัวหนอนเลยมีน้ำมันน้ำมันเนี่ยเคลือบเลยเห็นไหมพี่ปิยศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะฝากกดให้ด้วยเพราะว่าจะได้ นะเป็นกำลังใจนิดนึงเนื้อเนี่ยจะย่นย่นเห็นไหมพอดูแล้วย่นย่นอย่างเงี้ยดูง่ายไหมถ้าเข้าใจแล้วกดหนึ่งกดเก้าให้ด้วยนะกดหนึ่งกดเก้าให้ด้วย เห็นไหมเนี่ยจะย่นย่น เห็นไหมครับเนี่ยเป็นตัวหนอนตัวหนอนแบบเนี้ยเนี่ยตัวหนอนเห็นไหมนี่คือย่นแบบธรรมชาติมันขึ้นแบบถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะผมบอกให้เลยจะย่นย่นลักษณะแบบนี้เป็นตัวหนอนย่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 นขึ้นมาเป็นตัวหนอนย่นย่นขึ้นมาอย่างนี้เราต้องสังเกตนะครับเนาะมันเป็นธรรมชาติของพระผงน้ำมันน่ะจะขึ้นย่นเป็นตัวหนอนเหมือนกับวัดอนงอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับหลวงพ่อลี นะครับเนื้อเกสรอย่างนั้นน่ะนะครับเนี่ยนะมันย่นย่นเห็นไหมมันจะเป็นย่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 น ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเป็นก้อนๆย่นย่นเต็มเลย ใครเข้าใจแล้วกดหนึ่งกดเก้าให้ด้วยนะจะได้เข้าใจว่าเออเราอธิบายแล้วเราเข้าใจนะอธิบายแล้วแบบนะมีความเข้าใจอ่ะนะครับนะนี่เห็นไหมอย่างนี้ชัดเลยเห็นไหมครับชัดเลยนะเนี่ยตัวหนอนอย่างเงี้ยสำคัญเลยนะครับเนาะสำคัญมากๆนะอยากให้ตั้งใจดูนะครับนี่ เห็นไหม